นี่นะคะเอาเส้นใหญ่ใส่เนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะเส้นใหญ่ใส่ไปนะ เอาช้อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆบอกใช้มืออีกแล้วนะคะก็เอาเส้นใหญ่นะ ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ เส้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ แล้วนะคะแล้วก็มีติ๋มก็จะมีผักนะคะมีกะหล่ำนะคะแทนถั่วงอกเนาะแล้วก็หอมผักชีนะคะ แล้วก็ เอาผักใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะใส่ไปนะผักเยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาน้ำซุปใส่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตักเนาะ คนเลยนะคะอันนี้ติ่มร้อนแล้วนะคะเดือดแล้วเนาะ ร้อนแล้วเห็นไหมคะ ก็เอาใส่เลยนะคะ นี่นะคะประมาณเนาะ นี่นะคะเราก็ใส่หอมผักชีลงไปนะคะ นี่เลยนะคะหน้าตานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะนี่เลยนะคะเราก็ หอมผักชีใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เลยนะคะ น่ากินไหมเอ่ยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูนะคะเส้นใหญ่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้านะคะคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ อันนี้กระเทียมเจียวนะคะติ๋มเจียวไว้แล้วเนาะนี่นะคะ กระเทียมเจียวนะคะ เจียวน้ำมันเนาะติ๋มก็จะมาใส่นะ หอมๆนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนเลยนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวติ๋มมาใส่พริกป่นนะคะพริกป่นนะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำส้มสายชูนะคะ ติ๋มชอบเปรี้ยวเนาะติ๋มจะใส่สัก2 ช้อนนะ นี่นะคะ แล้วก็คนนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นใหญ่ติ๋มนะคะ นี่นะคะ มากินกับติ๋มเลยจ้านะคะ สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกับติ๋มเลยนะคะติ๋มทำเรียบร้อยแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ สูตรต่างแดนนะคะสูตรติ๋มนะคะมากินกันเลยนะคะ ลองมากินกับติ๋มดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเนาะกินไปคุยไปนะคะ ลองชิมดูเนาะ พอกินได้นะ สำหรับคนอยู่ต่างแดนนะคะ ติ๋มอะ เส้นใหญ่ก็ทำเองนะคะ เส้นใหญ่ก็เป็นเส้นปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะสดเนาะ อร่อยนะคะ อร่อย มาเลยค่ะ มาอยู่กับติ๋มนะ เดี๋ยวติ๋มจะดัดแปลงให้กินนะคะ ดัดแปลง อร่อยอร่อยให้กินนะ ติ๋มเป็นคนที่ชอบดัดแปลงนะคะ อาหารนะ มีอะไรติ๋มก็จะจับใส่จับใส่ไปเลยนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยมากินโชว์นะ คนสวยมากินโชว์ <laughs> กระดูกหมูนะคะ ร่อนมากเลยนะคะ กรุบกรุบค่ะ กระดูกหมูเราทำให้เราแบบกินแบบกรุบกรุบเลยนะคะ อร่อย เส้นใหญ่นี่ทำอันเนี้ย เส้นปอเปี๊ยะเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ น่าเอาไปผัดไทยนะ ลองผัดไทยดูเนาะ น่าจะอร่อยเนาะ ผัดไทย ที่ติ๋มจับอันนู้นจับอันนี้มาใส่นะคะ เพราะว่า สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อน พ่อกับแม่นะคะ ก็ยากจนเนาะ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเงินซื้อผักซื้ออะไร แม่ก็ไปเก็บผักนู้นผักอันนี้ เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆ จับอันนู้นเก็บอันนู้นเก็บอันนี้มาใส่รวมกันนะคะ แกงแล้วก็ปรุงให้อร่อยนะคะ มันก็อร่อยนะคะ ทำตามพ่อแม่เนาะ พ่อกับแม่สอนมานะคะ มีอะไรก็จับใส่ไปนะคะ ปรุงรสให้มันอร่อย มันก็อร่อยนะคะ สมัยก่อนเราก็ไม่ได้ มีแบบทุกวันนี้นะคะก็กินอดกินอยากเหมือนกันนะคะ ก็เลยอะไรที่มันใส่ได้เราก็ หยิบอันนู้นหยิบอันนี้มาใส่นะคะ กินได้หลายวัน ซดน้ำ นี่นะ กระดูกหมู ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องจีจอยนะคะเมื่อวาน คุยกันไลฟ์สดนะคะน้องจีจอยบอกว่าทำกระดูกหมูตุ๋นนะคะก็เลยถามน้องจีจอยน้องจีจอยก็บอกว่ามีเครื่องปรุงอันนู้นอันนี้นะ แต่ พี่ติ๋มไม่มีเครื่องปรุงนะคะไม่มีพวก ไม้อันที่จะใส่ปรุงนะคะ พวกไม้ปักกักไม้อะไรนะคะพี่ติ๋มก็เลยใส่ ตามมีตามเกิดเนาะ พอใส่ไปแล้วปรุงไปแล้วมันก็อร่อยมา ใส่พริกเยอะไปหน่อยนะคะเผ็ด ถ้าทำก็จะทำหม้อใหญ่เลยนะคะอุ่นเอาไว้กินหลายๆวันนะคะ 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้อง ทำกับข้าวทุกวันนะคะ หลาย ก็กินอันเก่านะคะกินจนหมดแล้วค่อยไปทำกับข้าวอันใหม่นะคะ เผ็ด เอาเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่แล้วก็วุ้นเส้นก็ได้นะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ ติ๋มก็มีเส้นหมี่อยู่นะคะ แล้วติ๋มก็มีวุ้นเส้นอยู่นะแต่ติ๋มก็เลยเอา อยากกินเส้นใหญ่นะคะ ก็เลยเอาอันนี้ลองมาทำเส้นใหญ่ดูเนาะ มันก็เหนียวนุ่มนะ อร่อย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มารับชมมารับฟังนะคะ คลิปติ๋มนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่ให้มานะคะ ถึงว่าติ๋มจะครบปีแล้วนะคะ ปีกว่าแล้วก็ มีกำลังใจขึ้นนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมและให้กำลังใจติ๋มนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ติ๋มก็ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจติ๋มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามติ๋มนะคะ ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ติ๋มก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย